กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงนะครับสำหรับ EP นี้ผมจะมาทำการพยากรณ์ดวงการงานดวงการเงินดวงความรักในตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมปี 2566 ว่าจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณผู้ฟังทางบ้านกันบ้างและอย่าลืมช่วยกันกดปุ่มติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับและก็รูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับและพิเศษสำหรับคุณผู้ฟังทางบ้านท่านใดนะครับสนใจบูชาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลูกเสกจากมวลสารผงว่าน108ชนิดหนึ่งในนั้นก็จะมีว่านดอกทองด้วยนะครับซึ่งเชื่อว่าจะเป็นว่านที่มีพลังด้านเสน่ห์ค่อนข้างรุนแรงนั่นเองนะครับตรงนี้ได้ผ่านพิธีมาหลายพิธีแล้วนะครับโดยครูบาอาจารย์ทั้งฝ่ายพระฝ่ายฆราวาสทำพิธีพุทธาเทวาภิเษกเรียบร้อยโดยเฉพาะครูบาอาจารย์ทางฝั่งใต้นะครับที่เก่งในเรื่องของตัวว่านรวมไปถึงครูบาอาจารย์ทางฝ่ายเหนือที่เด่นในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากจะได้สีผึ้งไปบูชาเพื่อเพิ่มเสน่ห์นะครับดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองหรือว่าจะใช้เกี่ยวกับการงานก็ได้นะครับให้ลูกค้าเมตตาเราผู้ใหญ่อุปถัมภ์เรานะครับพูดจาเป็นทรัพย์พูดจาอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองมักมีความสำเร็จเด่นในด้านเจรจาว่าความนะครับและสีผึ้งมหาเสน่ห์ว่าน108นี้ได้ผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกมาหลายแล้วพิธีเป็นรุ่นพิเศษที่มีความเข้มขลังเป็นอย่างมากนะครับเอาเป็นว่าใครอยากจะบูชาเป็นสีผึ้งสายเสน่ห์นะครับเป็นการดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองนะครับวาจาเป็นทรัพย์เด่นในเรื่องของการพูดจาค้าขายติดต่อธุรกิจดีลงานสำเร็จสมหวังนะครับยังไงก็ลองติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับแอดมินเราเข้ามาได้ตรงนี้เราจะมีเคล็ดลับและวิธีขั้นตอนการบูชาให้คุณผู้ฟังอย่างละเอียดเลยนะครับเอาเป็นว่าเมื่อคุณผู้ฟังพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังเนื้อหาคำพยากรณ์ดีๆภายในคลิปพร้อมกันได้เลยนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับเรามาดูในส่วนของดวงวาสนาการงานของชาวราศีพฤษภก่อนเลยอันดับแรกนะครับชาวราศีพฤษภนั้นนะครับดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จนั้นนะครับยังคงสถิตอยู่ที่เรือนการงานและจะอยู่ยาวไปอีก2ปีครึ่งเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภนะครับจากนี้ไปอีก2ปีครึ่งดวงชะตาของท่านจะมีแต่เรื่องราวดีๆโดยเฉพาะความสำเร็จเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะครับดาวพระเสาร์นั้นเป็นดาวที่ส่งผลเกี่ยวกับความมั่นคงความหนักแน่นนะครับชาวราศีพฤษภจากนี้ไป2ปีครึ่งมันเป็นช่วงที่ท่านจะสร้างความมั่นคงบางอย่างให้กับตนเองนะครับบวกกับดาวมฤตยูนั้นมาทับตัวท่านแล้วนะครับดาวมฤตยูนั้นเป็นนักปฏิวัตินักแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับมันเหมือนเป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภกล้าที่จะตัดสินใจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับตนเองมากขึ้นนะครับทำให้ท่านนั้นกล้าที่จะท้าทายอะไรใหม่ๆมากขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าดาวพระเสาร์นั้นเป็นดาวที่โคจรช้าที่สุดแล้วนะครับในบรรดาดาวทั้งหลายเนี่ยนะครับแต่ไม่มีดาวดวงไหนนะครับที่ส่งผลด้านความมั่นคงเท่ากับดาวพระเสาร์อีกแล้วเพราะฉะนั้นจากนี้ไป2ปีครึ่งมันเหมือนเป็นช่วงที่ท่านอาจจะต้องพิสูจน์ความสามารถตนเองนิดนึงนะครับแล้วทุกอย่างมันจะดีตามมาอย่างแน่นอนโดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับจากนี้ไปมันคือช่วงที่ท่านจะต้องสร้างความมั่นคงให้กับตนเองนะครับบวกกับดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวประจำตัวยังคงอยู่ที่เรือนลัคนานะครับเสวยตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีเป็นตำแหน่งที่ดาวนั้นมีพลังมั่นคงสูงสุดแล้วนะครับทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นจะมีความมั่นอกมั่นใจทำอะไรก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าดาวพระราหูนะครับซึ่งเป็นเจ้าเรือนการงานไปอยู่วีนาศนะครับก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าชาวราศีพฤษภยังคงเหน็ดเหนื่อยอยู่กับเรื่องงานนะครับบางทีก็ทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นด้วยนะครับเพราะว่ามุมนี้เนี่ยมันเป็นมุมอับแสงนะครับเป็นมุมที่ดาวนั้นไม่สามารถส่องแสงหรือว่าส่งพลังมาถึงตัวของท่านได้ก็ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยไม่ค่อยเห็นคุณค่าหรือว่าไม่ค่อยเห็นผลงานที่เราทำทั้งที่จริงเราก็ทำเต็มที่นะครับมีผลงานด้วยแต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ค่อยเห็นคุณค่าเราเท่าที่ควรนะครับและสิ่งหนึ่งที่ชาวราศีพฤษภอาจจะต้องระวังก็คือว่าดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนพันธุมาอยู่วินาศนะครับปกติดวงเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับบังเอิญเจอดาวพระราหู1 8คือคู่สุริยคาตกันชาวราศีพฤษภนั้นต้องระวังการที่คุณนั้นไปล่วงรู้ความลับหัวหน้าเจ้านายจนทำให้หัวหน้าเจ้านายนั้นนะครับรู้สึกหวาดระแวงหวาดกลัวคุณได้จนทำให้หัวหน้าเจ้านายนั้นกลั่นแกล้งนะครับหรือว่าพยายามหาเรื่องชวนตีชาวราศีพฤษภอยู่ตลอดเวลาอันนี้ต้องระวังนิดนึงพยายามใจเย็นๆอย่าอารมณ์ร้อนไปตามเขานะครับและทีนี้นะครับในช่วงของวันที่ 4 พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวชาวราศีพฤษภจะมีการโคจรมาอยู่เรือนกดุมภะแล้วนะครับทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นจะมีเกณฑ์ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยเขาเรียกว่าดวงชะตาไปตกบ่อเงินบ่อทองนะครับช่วงนี้ท่านหยิบจับทำอะไรเนี่ยก็มักจะเป็นเงินเป็นทองนะครับเรื่องของการทำงานธุรกิจการงานก็จะมีรายได้นะครับผลประกอบการเข้ามาค่อนข้างดีนะครับใครที่ทำงานเซลล์งานขายเรื่องของค่าคอมโบนัสก็มีเข้ามาเหมือนกันนะครับดาวประจำตัวไปตกเรือนการเงินเขาเรียกว่าตกขุมทรัพย์บ่อเงินบ่อทองมีเกณฑ์รวยแน่นอนชาวราศีพฤษภนะครับถึงแม้ว่าในช่วงของวันที่ 6 พฤษภาคมดาวพระพุธจะโคจรมาอยู่ที่เรือนวินาศแล้วนะครับดาวการเงินมาตกวินาศก็ตามแต่ว่าในทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าดาวมันได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตรแลกเรือนคือดาวพระพุธกับดาวพระอังคารเนี่ยแลกบ้านกันอยู่นะครับทำให้ดวงชะตาเขาเรียกว่าพลิกฟื้นกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับจากเดิมที่ดวงการเงินไม่ดีเนี่ยนะครับก็จะกลับมาดีมากขึ้นมีความมั่นคงสำเร็จมากขึ้นในท้ายที่สุดนั่นเองนะครับแต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องการทำงานนะครับเรื่องของการเซ็นเอกสารเซ็นสัญญาต่างๆเนี่ยไม่ดีนะครับช่วงนี้ต้องอ่านเงื่อนไขดีๆนะครับอาจจะเสียเปรียบได้นะครับรวมไปถึงต้องระวังการเป็นคดีความเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินนะครับรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยนะครับอาจจะมีคดีความได้ง่ายนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะฝากชาวราศีพฤษภในด้านที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยดีนะครับและในช่วงของวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพพันธุจะโคจรออกจากเรือนวินาศแล้วนะครับทำให้ชาวราศีพฤษภใครที่มีปัญหานะครับไม่เข้าใจกับหัวหน้าเจ้านายนะครับหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานให้โทษในช่วงที่ผ่านมา จากนี้ไปนะครับท่านจะเคลียร์ใจกันแล้วก็จะมีแต่ข่าวดีเข้ามานะครับท่านจะเห็นคุณค่าในตัวเรามากขึ้นนะครับเรียกว่าดาวผู้หลักผู้ใหญ่มาทับตัวเนี่ยมีเกณฑ์จะได้ใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านจะเมตตาอุปถัมภ์เราเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับช่วงนี้ท่านจะเป็นคนที่ค่อนข้างน่ารักนะครับจะทำให้หัวหน้าเจ้านายเนี่ยเอ็นดูอุปถัมภ์เรามากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่าให้ท่านนั้นยึดมั่นในความดีที่ท่านทำนะครับทุกอย่างมันจะออกมาดีเองและในช่วงของวันที่30พฤษภาคมนะครับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีพฤษภจะย้ายมาอยู่ที่เรือนสหัชชะนะครับช่วงนี้ชาวราศีพฤษภมักจะได้ข้องเกี่ยวกับผู้คนคนหมู่มากนะครับได้ทำกิจกรรมร่วมกับสาธารณชนนะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะมีเพื่อนร่วมงานที่เยอะขึ้นนะครับมีคนเข้ามาคอยช่วยงานคุณมากขึ้นนะครับซึ่งความสำเร็จต่างๆก็มักจะมาจากผู้คนหมู่มากนี่แหละนะครับการทำงานร่วมกับผู้คนก็จะส่งผลดีต่อชาวราศีพฤษภนั่นเองเนาะนะครับทำให้ชาวราศีพฤษภต้นเดือนนะครับก็ดูเหมือนจะวุ่นวายกันนิดนึงแต่อย่างไรผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่าดาวพระเสาร์เจ้าเรือนแห่งความสำเร็จทับเรือนการงานจากนี้ไป2ปีครึ่งนะครับท่านจะสำเร็จจะมีแต่เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานจะมีความมั่นคงมีความสำเร็จมากขึ้นแต่อาจจะต้องอาศัยระยะเวลาเรื่องของการพิสูจน์ใจของคุณเองนะครับถ้าเกิดคุณไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับความมั่นคงความสำเร็จความดีงามจะเข้ามาหาชาวราศีพฤษภอย่างแน่นอนนะครับชาวราศีพฤษภนะครับให้หาเป็นบ่วงนากบาทบูชาติดตัวไว้จะดีนะครับเป็นการช่วยเสริมดวงด้านการงานนั่นเองนะครับโดยเฉพาะนะครับหลายท่านอาจจะคุ้นชื่อในตำนานของศรอินทรชิตเวลายิงออกไปก็จะกลายเป็นงูนั้นไปรัดศัตรูนะครับคนโบราณเชื่อว่านอกจากจะช่วยในเรื่องของด้านหน้าที่การงานให้เติบโตเจริญรุ่งเรืองนะครับทำมาค้าขายดีมีกินมีใช้ไม่มีอดแล้วยังสามารถช่วยคุ้มครองป้องกันภัยให้กับผู้ที่เป็นเจ้านายหรือว่าผู้ที่ครอบครองได้อีกด้วยต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นดวงการงานชาวราศีพฤษภในช่วงต้นเดือนนะครับมีโอกาสจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ามีเกณฑ์จะเข้าใจผิดกันเนาะให้บูชาบ่วงนากบาทนะครับจะได้ช่วยเสริมดวงด้านการงานกลับร้ายกลายเป็นดีมีแต่ความสำเร็จเข้ามาสู่ดวงชะตาท่านมากขึ้นเรื่องของการทำบุญนะครับให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างนะครับทำบุญชำระค่าไฟนะครับถวายหลอดไฟถวายเทียนพรรษาก็ได้นะครับหากทำบุญเป็นจำนวนเงินขอให้ลงท้ายด้วยเลข12เนื่องจากเป็นกำลังของดาวพระราหูเจ้าเรือนภพการงานหลักนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินชาวราศีพฤษภนะครับแน่นอนว่าชาวราศีพฤษภนั้นดวงวาสนาการเงินนะครับก็ถ้าดูเผินๆก็ดูเหมือนจะไม่ดีละเนาะนะครับเพราะว่าดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนวินาศนะครับมาทับเรือนการเงินก็ทำให้ท่านนั้นค่อนข้างจะมีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับแต่ว่าดาวพระพุธเจ้าเรือนการเงินนั้นไปอยู่เรือนภพวินาศนะครับทำให้ชาวราศีพฤษภยังคงมีการหมุนเงินอยู่เรื่อยๆนะครับได้มาจ่ายไปนะครับจ่ายไปก็เข้ามานะครับวนเวียนอยู่แต่แบบนี้นะครับเขาเรียกว่ามักเก็บเงินกับตัวไว้ไม่ค่อยอยู่นั่นเองก็ต้องวางแผนเรื่องการเงินดีๆนะครับแต่ว่าข่าวดีชาวราศีพฤษภอย่างที่บอกในช่วงของดวงการงานเลยนะครับตั้งแต่4พฤษภาเป็นต้นไปดาวประจำตัวของท่านจะโคจรมาอยู่เรือนกดุมภะเขาเรียกว่ามาตกเรือนการเงินนะครับทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นจะมีข่าวดีนะครับหรือว่ามีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินหาทองนะครับโดยเฉพาะใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็จะค้าขายดีเป็นเทน้ำเทท่า นะครับได้กำไรผลตอบแทนเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับหรือว่าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับก็มีโอกาสที่จะค้าขายดีนะครับได้กำไรผลประกอบการเข้ามาไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนะครับผมมองว่าเป็นช่วงที่ท่านจะต้องเร่งรีบแล้วล่ะในเรื่องของการหาเงินนะครับอย่าเพิ่งเหนื่อยเนาะนะครับถึงแม้ว่าการงานมันจะถูกบีบคั้นนะครับหรือว่ามันจะมีความเหนื่อยเมื่อยล้าต่างๆเข้ามาก็ตามนะครับอยากให้ท่านสู้นิดนึงเพราะว่าดาวประจำตัวมาตกการเงินแล้วมันจะทำให้ดวงชะตาท่านจากนี้ไปเรื่องการเงินคือดีมากนั่นเองนะครับเลยอยากจะส่งกำลังใจและเป็นอีกหนึ่งแรงใจดีๆให้ชาวราศีพฤษภนะครับโดยเฉพาะในช่วงของวันที่10พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับดาวพระอังคารจะย้ายออกจากเรือนกระดุมพระการเงินหลักแล้วนะครับความเป็นวินาศก็ไม่ได้ทับเรือนการเงินต่อไปก็จะเหลือดาวพระศุกร์นะครับซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านอยู่ดวงเดียวเนาะก็จะทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นค่อนข้างโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินหาทองนั่นเองนะครับแต่ว่ารายจ่ายคือดาวพระพุธยังอยู่วินาศก็ยังคงรั่วไหลเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากฝากหลักๆเลยก็คือเรื่องของการวางแผนบริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีๆนะครับสิ่งหนึ่งชาวราศีพฤษภนะครับช่วงนี้งดทำธุรกรรมด้านการเงินต่างๆมีโอกาสจะเป็นคดีความนะครับมีโอกาสจะมีปัญหาเรื่องคดีความด้านการเงินได้ง่ายอย่าไปเซ็นเอกสารเซ็นสัญญาค้ำประกันอะไรมั่วซั่วไม่เช่นนั้นคุณจะเดือดร้อนในทีหลังตามมานั่นเองอันนี้ก็ฝากชาวราศีพฤษภไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับชาวราศีพฤษภนะครับให้เสริมดวงด้วยการหาเป็นแก้วไหมทองบูชาติดตัวไว้นะครับจะได้เป็นการช่วยเสริมทรัพย์หรือว่าเสริมเกี่ยวกับดวงวาสนาการเงินนั่นเองนะครับคนโบราณเนี่ยเขามีความเชื่อว่าแก้วไหมทองเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการหนุนดวงด้านการเงินนะครับโดยเฉพาะเขานิยมมาทำเป็นเครื่องประดับมาทำเป็นจี้สร้อยห้อยคอมาทำเป็นหัวแหวนนะครับนอกจากจะช่วยเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับเรื่องของทรัพย์แล้วเนี่ยนะครับด้วยลักษณะที่เขาเป็นหินที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยเขามีพลังงานด้านธรรมชาตินะครับที่ช่วยปรับธาตุให้กับคนที่ครอบครองอีกด้วยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสภาวะจิตใจก็จะสุขุมร่มเย็นนะครับอยู่เย็นเป็นสุขนะครับมีจิตที่เยือกเย็นไม่เร่าร้อนนะครับสามารถปรับธาตุภายในร่างกายได้ด้วยนะครับซึ่งแก้วไหมทองนั้นจัดเป็นแก้วโป่งขามชนิดหนึ่งนะคุณผู้ฟังนะครับส่วนมากจะมีอยู่แถบทางภาคเหนือของไทยก็คือที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับสีทองเขาเรียกแก้วไหมทองนะครับแต่ถ้าเกิดข้างในเนี่ยนะครับเป็นเส้นสีดำเขาเรียกว่าเป็นแก้วขนเหล็กนะครับซึ่งคนโบราณเขาเชื่อว่าเป็นอัญมณีเป็นของมงคลที่พระแม่ธรณีประทานมอบให้กับผู้ที่มีบุญญาธิการนั่นเองเนาะอันนี้ก็เป็นความเชื่อของโบราณเพราะฉะนั้นถ้าจะเสริมเรื่องการเงินบูชาแก้วไหมทองนี่แหละดีที่สุดแล้วนะครับส่วนเรื่องการทำบุญเสริมดวงชาวราศีพฤษภนะครับให้ทำบุญเกี่ยวกับการชำระหนี้สงฆ์นะครับหยอดกระปุกชำระหนี้สงฆ์อยู่บ่อยๆนะครับดวงวาสนาการเงินท่านจะได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็หาโอกาสไปทำบุญถวายเป็นกัณฑ์เทศพระนะครับแล้วก็มอบเป็นหนังสือสวดมนต์ถวายหนังสือสวดมนต์แล้วดวงวาสนาการเงินชาวราศีพฤษภจะดีจะเฮงจะปังมากขึ้นกว่านี้อีกนั่นเองนะครับ สำหรับดวงความรักชาวราศีพฤษภนะครับชาวราศีพฤษภนั้นท่านมีดาวพระอังคารนะครับเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนีที่แปลว่าคนรักคู่ครองนะครับในช่วงของวันที่1ไปจนถึงวันที่10เนี่ยดาวความรักยังคงอยู่ที่เรือนกระดุมพระการเงินหลักนะครับถามว่าดวงความรักช่วงนี้ดีไหมนะครับความรักชาวราศีพฤษภคนโสดก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับดวงความรักมาตกเรือนภพการเงินมีเกณฑ์จะได้โชคลาภจากเพศตรงข้ามนะครับมีโอกาสจะได้ เงินจากเพศตรงข้ามโดยเฉพาะใครที่มีแฟนคนรักคู่ครองอยู่แล้วนี่แหละนะครับคุณจะได้โชคดีที่มาจากแฟนนะครับคู่ครองคนรักจะช่วยคุณหาเงินหรืออาจจะได้เงินที่มาจากแฟนนะครับแฟนอาจจะช่วย support เกี่ยวกับด้านการเงินท่านได้ส่วนคนโสดนะครับคนที่เข้ามาช่วงนี้แน่นอนนะครับมีโอกาสจะได้แฟนที่นอกจากจะหน้าตาดีแล้วเนี่ยยังฐานะร่ำรวยด้วยนะครับอาจจะเข้ามาคอยช่วย support คุณในช่วงที่คุณมีปัญหาสภาวะการเงินที่ไม่ค่อยดีนี่แหละนะครับจะมีฮีโร่ขี่ม้าขาวมาช่วยคุณเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับและหลังจากวันที่10พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับดาวพระอังคารเจ้าเรือนคนรักจะโคจรมาอยู่เรือนภพสหัชชะนะครับซึ่งจะอยู่ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนเลยช่วงนี้ชาวราศีพฤษภดวงความรักมักมีตัวแปรที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องเพื่อนอาจจะมาเป็นพ่อสื่อแม่สื่อให้นะครับจะได้รับการสนับสนุนการติดต่อที่ดีนะครับจากเพื่อนนะครับแล้วก็สถานะความสัมพันธ์ของคนโสดช่วงนี้ก็เหมือนเป็นการที่เขาเรียกว่าจะศึกษาดูใจกันมีการพูดคุยกันมากขึ้นนะครับมีการหยอกล้อกันมากขึ้นทำให้เรื่องของความรักนั้นเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีนะครับไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเลยนะครับคนโสดนั้นดวงความรักใครโสดอยู่เดือนนี้จะไม่โสดแล้วนะครับจะมีคนเข้ามาโดยผ่านเพื่อนนี่แหละจะเป็นตัวแปรที่สำคัญอาจจะแนะนำให้กับเรารู้จักได้นะครับส่วนสำหรับคนที่มีแฟนคนรักคู่ครองอยู่แล้วอย่างที่บอกเลยนะครับคุณจะได้รับการอุปถัมภ์สนับสนุนช่วยเหลือจากแฟนไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินก็ตามนะครับลองปรึกษาแฟนคนใกล้ตัวแล้วจะดีแก่ดวงชะตานะครับชาวราศีพฤษภนะครับสำหรับใครที่โสดอยู่นะครับอยากจะได้วัตถุมงคลช่วยเสริมดวงด้านความรักอันนี้ผมแนะนำบูชาเป็นนาคเกี้ยวนะครับนาคเกี้ยวเนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่ช่วยเสริมเสน่ห์แล้วก็ช่วยเสริมดวงเกี่ยวกับความรักได้ดีที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าตามความเชื่อนะครับสายยานนาคราชเนี่ยนะครับนาคานาคีตนใดเข้าพิธีนาคเกี้ยวแล้วเขาถือว่าเป็นพิธีถือสัจจะครองคู่ผัวเดียวเมียเดียวนะครับจะซื่อสัตย์ไม่นอกใจต่อกันไม่สามารถมีนาคานาคีตนอื่นได้นะครับต้องผัวเดียวเมียเดียวไปจนตลอดชาติภพแห่งนาคพิภพนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะสมหวังเกี่ยวกับความรักนะบูชานาคเกี้ยวนะครับหรือว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักพื้นดวงของท่านตอนเกิดดาวความรักอาจจะไปตกอริมรณะวินาศทำให้ดวงความรักไม่ค่อยสมหวังนะครับบูชานาคเกี้ยวแล้วความรักของท่านจะสมหวังจะดีขึ้นนะครับอันนี้ก็ฝากชาวราศีพฤษภไว้นะครับส่วนเรื่องการทำบุญเสริมดวงนะครับให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตสัตว์เช่นไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับปล่อยปลาหน้าเขียงแต่ว่าการปล่อยให้ปล่อยเป็นจำนวนคู่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวเลขเนี่ยถ้าเป็นไปได้ขอให้ลงท้ายด้วยเลข8นะครับเช่นท่านไปทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับปล่อยจำนวนคู่ก็ไปร่วมเงินกับเขาก็ได้นะครับบริจาคเงินไปสถานที่นี้นะครับ1ตัว108 บาทนะครับสถานที่นี้อีก1ตัวเป็น108 บาทก็จะเป็น1คู่นะครับแล้วก็ลงท้ายด้วยเลข8นะครับหรือว่าจะ8บาท18 บาทก็ทำบุญได้หมดเลยแต่ขอให้ลงท้ายด้วยเลข8นั่นเองอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเรื่องการทำบุญเสริมดวงด้านความรักนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามช่องหัวใจนาคาของเราได้ดีเสมอมานะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ EP หน้านะครับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ